เก้าวัดในกรุงเทพ หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไป ศาลากลางเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง ไปศาลกลางทำไมเนี่ย
ไปแอโรบิกวันทูอย่างเงี้ย
ไปศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
หรือศาลหลักเมือง
ตรงวัดพระแก้วหรือศาลหลักเมืองประจำจังหวัด
ถูก
ท่านไปได้เลยนะครับไปขอพรได้สักการะได้นะครับ แล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความมั่นคงขอให้เป็นปึกแผ่นมีหลักชัยทำสิ่งใดขอให้สำเร็จดังหวังทุกประการผมก็แนะนำหลายๆคนนะบางคนเนี่ยจะต้องไปศาลหลักเมืองตามช่วงเซนส์ที่เราบอกนะจะต้องมีเหรียญบาทกี่เหรียญเอ่อทองคำเปลวกี่แผ่นแล้วก็ผ้ากี่ศอกกี่สีนะครับดอกไม้เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างอันนั้นก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเอา
ขอให้ชีวิตมีแต่สิ่งมั่นคง มีหลักชัย
stable เลยก็คือเนี่ยแหละไปสักการะนะครับไปไหว้ได้
อืม
นะครับแล้วก็เป็นที่ต่อไปเนี่ยเยอะเลยนะครับ ที่ต่อไปก็มีที่วัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้วอันนี้เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันสำคัญและก็เป็นพระบรมมหาราชวังด้วยอันนี้เป็นของคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยเราไปกราบสักการะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีงามมากผมเคยไปแต่ไม่ได้ไปนานมากแล้วเนาะ
กูเพิ่งไป
แต่ผมว่าเวลาไปแล้วก็ไปไหว้ดูด้านหน้านะครับตรงข้ามไม่ได้เข้าไปก็ถึงเหมือนกัน
คนต่างชาติมาไหว้เยอะมาก
นะครับ คนต่างชาติมาเยอะ นะครับผมว่าไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็หันหน้าไปหาท่านนะครับที่ต่อไปเลยก็วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพ
วัดโพ วัดพระนอน
อันเนี้ยผมก็จะไปไหว้อันเนี้ยถ้ามีโอกาสไปนะไปแข่งกับฝรั่งหน่อย
ใช่
เยอะมากเราใส่ชุดไทยไปนะครับถ้าใส่ชุดไทยไปกลัวว่าจะซ้ำใส่ชุดจีนนะครับเป็นงิ้วไปก็ได้ อันนี้เราก็จะไหว้นะครับพระนอนอยู่ด้านในสวยมาก
ใช่ พระนอนสวย
นะครับไปกราบเนี่ย
สำหรับคนเกิดวันอังคาร
ตั้งจิตสักการะดีๆเลยนะครับ ก็จะอยู่แบบอยู่ดีกินดีตลอดไปเลยนะครับต่อไปก็คือไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
ศาลเจ้าพ่อเสือ อยู่ละแวกเดียวกัน
อันนี้เป็นที่ที่ผมไปบ่อยนะครับอันนี้เข้าไปตรงแยกคอกวัว
ใช่
นะครับเข้าไปผมก็จะไปไหว้อันนี้นะครับก็จะขอพรผมจะชอบจุดตะเกียงจุดเทียนนะครับแล้วก็ไหว้แล้วก็จะมีของขายข้างหน้าแล้วแต่ราคาที่คุณจะชื่นชอบเราก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกพอดีถ้ามีทรัพย์ไม่มากเราก็ยกมือไหว้อธิษฐาน
จุดธูปอย่างเดียวก็ได้
เทพเทวดาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายต้องการการเคารพและก็จิตที่ส่งถึงกันแค่นั้นนะครับเราจะได้เรื่องของอำนาจบารมี
อือฮึ
อันนี้อันเนี้ย จะจะได้ได้แบบความเกรงขามอ่ะต่อไปก็วัดสุทัศน์เทพวรารามอันนี้ผมก็ไปเวลาผมไม่รู้หรอกตอนนั้นผมไปเพราะว่าเขาบอกว่ามีโบสถ์อันนึงสวยมากสร้างสมัยรัชกาลที่สาม
วัดสุทัศน์
สวยมากเป็นแบบว่าที่แบบผมก็เข้าไปนะครับแล้วก็ไปทำพิธีไหว้พระนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเขาก็จะมีสวด นะครับเขาเรียกว่าสวดมนต์
สวดมนต์ ดีมาก
ทำวัด ดีมากเลยแล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไปสวดอะไรนะอันหนึ่งแบบขอเข้ามาขอเข้ามาอ่า
ขอขมากรรม
ขอเข้ามากรรมแล้วก็แบบว่าคำสาบานอ่ะ
ถอนคำสาบาน
พวกต่างๆถอนคำสาบานคำสาปแช่งอ่ะอันนี้ผมจะไปข้างในเนี่ยจะมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งนะครับชื่อว่าพระกลัดกลัดฝิ่นหรืออะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งอยู่ด้านใน
ปุ๊กจำชื่อไม่ได้แล้วปุ๊กเคยไปถ่าย
เป็นองค์องค์สวยอันนี้ผมไปพระกลัดฝิ่น
พระ พระสัตยมุนีอะไรสักอย่างก็ไม่รู้สวย
นะครับข้างในสวย อันนั้นแหละ
ปุ๊กเคยไปถ่ายสองสามครั้งแล้วค่ะ
อืมแล้วก็ไปต่อที่วัดชนะสงครามอันนี้อย่างที่บอกกันไว้แล้ว
ชนะ ใช่ อันเนี้ยปุ๊กชอบไป
อืม
ไปล้างห้องน้ำเมื่อเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนน่ะ
ชอบไปเลยสวยงามมากถ้ามีโอกาสเนี่ยแวะเข้าไปนะครับไปไหว้จริงๆเนี่ยผมอยากจะทำทัวร์เก้าวัดแต่กลัวร้อน
คือจริงๆแล้วช่วงปีใหม่อ่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งวัดที่ทุกคนจะไป
อืม
เพราะว่าจะจะชนะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เริ่มต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อนะสิริมงคลกับตัวเราเองต่อไปก็เป็น
ใช่เป็นความเชื่อ วัดระฆัง
วัดระฆังโคสิตารามวัดระฆังโคสิตารามนี่ก็อยู่ตรงศิริราช
ใช่
ตรงขึ้นไปริมแม่น้ำอันนี้เป็นวัดที่ผมไปหลายครั้งนะครับก็ไปขอพรท่านขอให้ชื่อเสียงของเราโด่งดังทำสินค้าสิ่งใดอะไรเงี้ยใครที่ทำเนี่ยนักรีวิวหรือว่าอะไรเงี้ยขอให้แบบชื่อเสียงแบบโด่งดังก็ผมถวาย
ดังเสียง
ผ้าไตรนะบางทีผมก็ถวายผ้าไตรนะแล้วก็จุดธูปจุดเทียนเพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัยของเราอันเนี้ย
บางคนก็จะไปถวายระฆัง
ใช่เพื่อให้ดังขจรกระจาย
ใช่
และต่อไปก็วัดอรุณราชวรารามนะครับ
วัด
วัดแจ้งอันนี้สวยมากอันนี้ผมมีน้องคนหนึ่งเขามีโรงแรมอยู่ตรงข้ามอันนี้
แจ้ง อืม ใช่สวยฝรั่ง
สวยมากแล้วก็ถ้าไปเนี่ยไปไหว้ผมเดินเข้าไปนะเขาปฏิสังขรณ์หรือบูรณะแล้วเนี่ยโอ้โหงามมากสุดยอดอะชีวิตรุ่งโรจน์อันเนี้ยเคยขึ้นไปแล้วเคยขึ้นไปแล้วก็คุณเห็นไหมเราเป็นคนไทยอะเรายังไม่ค่อยได้ไปเลยแต่ฝรั่งอะมันมาเมืองมาเมืองบ้านเมืองเราอะมันไปหมดทุกวัดเลยอะ
เคยขึ้น อืม
แล้วเราบอกว่าทำไมมันเป็นพวกคนศรีวิไลวะทำไมมันถึงเนี่ยก็มันรู้ไง
ปุ๊กจำ
มันถึงไปในที่ที่พวกนี้ไงใช่ป่ะเราอะเวลาไปเมืองนอกไปอะไรช้อปปิ้งไปนี่เอ้ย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 นี่แต่ฝรั่งมามันไปไหนไปวัดนี้ไปสิ่งที่จะไปนี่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 มันไปเยอะกว่าเราอีกแล้วมันเดิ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 นแล้วมันก็ศึกษาแล้วมันก็รู้เห็นเราเห็นหลายคนเลยเห็นไหมสุดท้ายเนี่ยก็บวชอ่าอันนั้นคือเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ อืม อันเนี้ยปุ๊กจำไม่ได้นะว่าวัดวัดแจ้งอ่ะเหมือนกับมีศาลละศาลศาลพระเจ้าตากสินนะคะ
อืม
มีมีอยู่หน้าหน้าเจดีย์มั้งคะ ถ้าจำวัดไม่ผิดเนอะ แล้วก็เวลาคนที่เหมือนกับโดนของหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปลอดต่างต่างที่ที่ท่านที่ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ อันเนี้ยแหละ
อันนี้น่าไปแล้วก็ที่สุดท้ายวัดกัลยาณมิตรนะครับหรือวัดซัมปอกง
ซัมปอกง
นะครับโชคดีมีชัยตลอดไปนะครับ
ไม่เคยไป
เป็น พระโตริมน้ำตามตำนานกรุงศรีอยุธยานะครับวัดกัลยาณมิตรเพื่อเป็นสิริมงคล
อันนี้ที่อยุธยาหรือเปล่า
อันนี้มีโชคมีชัย นี่เขาก็ตามนี้ครับ
อันนี้ที่อยุธยา
นี่สวยมาก
นี่ที่อยุธยา
แล้วผมขอเสริมนะครับถ้าใครอยู่นนทบุรีนะครับเอ่อไปเอ่อผมไปวัดโบสถ์ ก็ดี นะครับ
วัดโบสถ์เหมือนกับเพิ่งดีดดีด
อืม
โบสถ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็วัดกำแพงนะ ผมก็ไปวัดกำแพงจะมีโบสถ์มหาอุด อ่านั่นแหละผมไปมาอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันก็เห็นหน้าตาอย่างเงี้ยก็ชอบไปพาลูกหลานไปทัวร์วัดนะเพราะว่าได้เป็นสิริมงคล เพราะว่าสิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยวยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเราได้เนี่ยมันก็คือความสงบร่มเย็นผมไม่อยากไปวัดตอนที่เรามีทุกข์ผมชอบไปวัดตอนที่เรามีสุขและเราจะรู้สึกร่มเย็นผมไม่อยากเป็นเหมือนในละคร
ใช่
เสร็จแล้วก็ต้องไปวัดร้องไห้บวชโอ้โหต้องอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องมีความสุขแต่เวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราต้องทำให้เกิดความสุขก่อนสร้างแรงพลังก่อน อย่าไปมองว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่แย่อะไรอย่างเงี้ย